องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจัดโครงการปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจัดโครงการปฏิบัติธรรมและบวชชีพราหมณ์ขึ้นที่สถานปฏิบัติธรรมวัดเก่าเจริญธรรมตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา โดยมีนายจกาศพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและเทศบาลตำบลกระโสมและผู้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวนสามร้อยคน นายอนุรักษ์อันติมานนท์นายกเทศมนตรีตำบลกระโสมในนามคณะกรรมการจัดทำโครงการปฏิบัติธรรมและบวชชีพราหมณ์กล่าวว่าโครงการที่จัดขึ้นในครั้งนี้นอกจากจะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วยังเป็นการดีที่จะให้พุทธบริษัทได้เข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งยังสามารถนำหลักธรรมคำสอนที่ได้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันดำรงไว้ซึ่งหลักธรรมคำสอนและสืบทอดพระพุทธศาสนาอันเป็นมรดกล้ำค่าของคนไทย สำหรับกิจกรรมภายในโครงการจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สองถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สถานปฏิบัติธรรมวัดเก่าเจริญธรรมโดยมีคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนทับปุดวิทยาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมบวชชีพราหมณ์เป็นเวลา ห้า วัน
ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมา สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ อิเมสักขังพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง